ทุกขณะของธรรมะที่ปรากฏต้องมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น จึงแสดงว่าไม่มีใครสามารถที่จะบังคับบัญชาได้หรือว่าธรรมะเมื่อเกิดแล้วดับไปก็ไม่เป็นของใครทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเสียงแม้กำลังปรากฏขณะนี้นะคะรู้ว่าเป็นธรรมะอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แข็ง ไม่ใช่คิดไม่ใช่เห็น แต่ถึงกระนั้นนะคะก็ต้องมีธรรมะที่สามารถรู้เสียงในขณะที่เสียงปรากฏ มิฉะนั้นเสียงปรากฏว่ามีไม่ได้เลย ธรรมะหรือเปล่าคะ ในชีวิตประจำวันตั้งแต่เกิดจนตาย เพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะก็คือเพื่อให้รู้ความจริงค่ะ ซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าแท้ที่จริงก็เป็นแต่เพียงธรรมะ แต่ละลักษณะซึ่งต่างกันไปตามเหตุตามปัจจัยที่ทำให้สภาพธรรมะนั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏ ชาติก่อนหมดไปแล้วใช่ไหมคะ ชาตินี้เมื่อวานนี้ก็หมดไปแล้ว ขณะนี้ก็จะเป็นเมื่อวานนี้ของพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นก็กำลังหมดไปหมดไปทุกขณะเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเพื่อให้เข้าใจความจริง ว่าการที่จะรู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงชื่อ แต่ขณะใดก็ตามนะคะที่มีความเข้าใจธรรมะเพิ่มขึ้น รู้เลยค่ะถ้าไม่มีพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นทุกคนนี่นะคะ มีศรัทธาที่จะรู้ความจริงมี การสะสมในอดีต แต่ปางก่อนไม่ทราบมานานเท่าไหร่ทำให้มีโอกาสได้ยินได้ฟังอีกนะคะเพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังเนี่ยด้วยความเคารพ มั่นคงที่จะเข้าใจสิ่งที่ได้ยินได้ฟังว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าปัญญาอบรมเจริญขึ้นนะคะทุกคำที่ได้ฟังเป็นความจริง แม้แต่สภาพธรรมะเกิดและดับ ขณะนั้นก็มีการสะสมของความรู้ความเข้าใจนะคะทำให้ละคลาย สามารถที่จะรู้ลักษณะของสิ่งที่เกิดสืบต่อได้ แต่ว่าขณะนี้ค่ะมีสิ่งที่เกิดแทรกขั้นระหว่างธรรมะที่ปรากฏ ซึ่งไม่ปรากฏว่ามีเลย เช่นเห็น ก็คิดถึงสิ่งที่เห็น ก่อนที่จะมีการได้ยิน ก็ไม่รู้เลยใช่ไหมคะเพราะการเกิดดับสืบต่ออย่างเร็วมาก ด้วยเหตุนี้การที่จะละความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คือต้องรู้ลักษณะซึ่งมีจริงในขณะนั้นซึ่งรวมกันอยู่จึงไม่ปรากฏว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง แต่เมื่อได้เข้าใจสภาพธรรมะแต่ละอย่างนะคะก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าที่เคยเข้าใจรวมเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดต้องประกอบด้วยธรรมะแต่ละอย่าง ที่ละเอียดมากแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นสาระจริงๆของการเกิดมา คืออะไรคะ เกิดมาแล้วค่ะ จะจากโลกนี้ไปด้วย สาระจริงๆคืออะไร